ทุกคนพามาเดินนวมาสนะคะ ต้นอะไรไม่รู้ ใบสวยมาก สีแดงแบบนี้ ใบเหมือนใบโหระพาเลย สวยสวย เขาชื่อ Blutblatt นะคะ Blut น่าจะแปลว่าเลือดเนาะ ใบเลือด นี่ สวยค่ะ เรามาแต่เช้านะคะ ร้านเขาเพิ่งเปิด เราเดินกันเรื่อยๆจ้ะ อยากรู้ว่าที่นี่เขามีอะไรมั่งนะ ไปต่อจ้ะ ตรงนี้เป็นมุมพริกนะคะ ป้าด พริก โอ้ยอยากได้ไปสักต้นหนึ่งนะคะเนี่ย เนี่ย พริกจ้ะ อันนี้ก็พริก แต่ว่าอาจจะเอาข้ามชายแดนไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าห้ามเอาอะไรที่เป็นดินไปค่ะ พริกจ้ะ สวยมาก ทุกอย่างสามยูโรนะคะ นี่ สามยูโรแปลเป็นเงินเดนมาร์กก็ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดจุดห้าประมาณนี้ค่ะ อันนี้สตือมัวค่ะ สตือมัว เยอะมาก เราไปดูตรงเมล็ดพันธุ์กันนะคะ ในเมื่อเขาไม่ให้เอาสิ่งที่เป็น สิ่งที่เป็นดินห้ามไปนะนี่ยา เมล็ดพันธุ์น่าจะไปได้ เราไปดูตรงเมล็ดพันธุ์กันดีกว่า นี่ มีเมล็ดพันธุ์อะไรบ้างที่เราอยากจะเอาไป อุ้ย อันนี้ สำหรับผึ้งแมลง เราเอาไปสักหน่อยไหมผึ้งแมลงเนี่ย นี่ นี่มะเขือเทศแบบนี้ เนื้อใหม่นะคะ เรามะเขือเทศแบบนี้ไป นี่ถั่วต่างๆจ้ะ ถั่วถั่วถั่ว สารพัดถั่ว สารพัดถั่วจะเอาถั่วอะไรนะคะ ทานตะวันค่ะ อ๋อ ไอ้นี่เขาก็มีขายเป็นเม็ดนะคะ ลาเวนเดอร์แบบเม็ด นี่ อันนี้คือทานตะวันแบบปนแดงนะคะ อันนี้มะเขือเทศอันเนี้ย มันราคาเท่าไหร่นี่ โอ้โหอันนี้ตัว R นะคะ ตัว R คือ สี่จุดเก้าเก้า นุ่นราคา ราคาก็เรียงไปเลยค่ะ A B C ไปถึง T นะคะ สี่จุดเก้าเก้า ก็ ห้า ยูโรนะแพงมาก โอเค เราจะเอาไปลองนะคะ มะเขือเทศอันนี้ มีอะไรอีกที่เราอยากจะเอาไปลอง ฟักทองแบบบ้านเรามียักษ์ก็มีแฮะ นี่ เราเอาไอ้นี่ไปลองไหม สีแดงนะคะ โอ้ย ลองเอามะเขือแบบนี้ไปเนาะ มะเขือแบบนี้ ราดิชเนี่ย ลองเอาราดิชแบบนี้ สารพัดสีราดิช พี่น้องจ๋าเรามาซื้อเม็ดข้าวโพดหวานอีก ข้าวโพดหวานนะคะ สามเก้าเก้า ยูโร แล้วก็เจอข้าวโพดดำค่ะ แม่น้องข้าวก็จะเอาข้าวโพดดำไปด้วยนะคะ ทุกคน นี่นี่ นี่ข้าวโพดหวาน แล้วก็ข้าวโพดดำ เราจะไปทดลองปลูกข้าวโพดกันนะคะ แล้วก็มะเขือเทศยาวๆแบบนี้ เราก็อยากจะไปทดลอง อันนี้ก็มะเขือเทศลูกแบบนี้ นี่จ้ะ อย่างอื่นที่ประเทศเดนมาร์กก็พอมีจ้ะ เราก็ไม่สนใจ ป๊าดมะเขือเทศลูกยักษ์แบบนี้ด้วยจ้ะ เราก็อยากจะไปทดลองนะคะ เสร็จแล้วคุณแม่น้องข้าวก็เหลือบมาเห็น ฟันสิงโตทุกคน ที่นี่เมล็ดฟันสิงโตเขาขาย
Ja,
แม่น้องข้าวต้องไปทำขาย ไหนที่พี่หนี อย่าแกนโพอย่า นี่ฟันสิงโต F นะคะ เขาขายราคา สองจุดเก้าเก้า
Mælkebøtte. Skal vi have en mælkebøtte?
Nej, fortæl far, de har selv her, สองเก้าเก้า vi kan producere for selv. พี่น้องจ๋า อันนี้ของไทยนะคะ ของไทย แต่ว่านี่ อันนี้เราซื้อไปฝากพี่ พี่แขก เอส
Så sagde jeg.
พี่น้องจ๋าเราจะเอาตัวนี้ไปคือตัวเพาะถั่วงอกอ่ะ นี่ถั่วงอก อ่ะ เสร็จแล้วอ่ะเรามาซื้อนี่เมล็ด พันธุ์อันนี้นะคะ ซื้อที่นี่นะคะ อ๋อ มันมีอยู่สี่ซองนะคะ เราก็จะเอานี้แหละสี่ซองไปฝากพี่แขก พี่แขกมันเป็นภาษาเยอรมันไม่เป็นไรเนาะนี่ <laughs> จ้ะไปแล้วจ้ะอ่ะ นี่ Det her er der nogle spørgsmål vi køber. น้องจ๋าส่วนอันนี้นะดู อ่า ต่อไปก็สามารถสั่งซื้อจากคุณแม่น้องข้าวได้เด้อ ของ ฟันสิงโต เดี๋ยวเราจะไปผลิตขายมั่ง นี่จ้ะ พี่น้องจ๋านี่ Raps
Skal der være sådan noget? Ja.
Raps for spørger นี่ได้ได้เว้นเว้น
Er det den der?
บิชาเอโคโลจิพี่น้องจ๋าเจอผักชีเป็นชนิดนี้ที่ทนหนาวเนาะ ล่ากับปลูกเร็วนะ คุณแม่น้องข้าวจะเอาแบบล่าไปนะ เพราะว่าอันนี้เรา เอ่อ C ก็คือ หนึ่งจุดห้าเก้า ค่ะ นี่เราช้าเนาะ เราเอาแบบล่าไปนะ นี่ เอาผักชีไปหนึ่ง แล้วมีอะไรอีกอะ อืม อันนี้คือ แมงลัก แมงลักอี ดูเด็กน้อย
Skal vi have to gode, gode gulerødder?
ฮะ ไม่พี่อีก
To gulerødder.
Far han er gået nu. Det skal være.
Gulerød.
คิดว่ามีอีกอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้เอานะ
Øh, jeg spørger lige mor. Og mor.
Ja. น้องข้าวเกิด ไอเดีย
Så kan jeg også øh, slå græs sammen, sammen med dig, far.
นี่ก็ ไม่ไม่ต้องก้มเลยนะคะ
Må jeg det?
แบบนั้นเลย อันนี้
Slå græs sammen med dig?
โอ้โห อุปกรณ์เขาน่าใช้มากเลย
niogfyrre euro.
นี่ค่ะ นี่ของแบรนด์นี้นะคะ ที่เราสนใจก็คือ ไม้อันยาวๆนี่
Så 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 sådan en, så kan, så kan jeg gå,
ไม้อันยาวๆนี่นะคะ นี่ นี่ นี่
gå rundt i haven og så slå græs sammen med dig.
ราคา ราคานี่จ้า เสร็จแล้ว
Ja.
ตรงส่วนหัวนะ ก็เปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยค่ะ
Så kan jeg jo hjælpe dig.
จะเป็นที่ ตักปลา
Hvad?
แอปเปิล หรือว่า ที่ทำความสะอาด
Jeg sagde niogfyrre euro.
หลังคา
Må jeg godt få den?
ค่ะ หรือว่าที่แซะ เนี่ย
Må jeg godt få den?
พี่น้องจ๋าอันนี้ชอบมากเลยนี่ หน้าร้อนก็กางออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนหน้าหนาวก็พับนะ นี่ หน้าหนาวก็พับลงมา <laughs> รีวิวรีวิวจ้ะ ดูราคานี่ ราคาอยู่ตรงนี้นะคะ ยูโรนะคะนี้ ประเทศเยอรมนี มันก็มีแบบอันนี้เป็นครอบครัวเนาะ อ่า แล้วก็สองค่ะ
syv tusind
หนุ่มสาวอะไรเงี้ยค่ะ
tre hundrede treogtyve euro.
แล้ว แล้วก็มีแบบคนเดียวด้วยนะคะ คนเดียวนะ หน้าตาแบบนั้น
Ja. Tør du virkelig at betale så mange penge?
นาย เมนตี้ฟลอตลูกปะคำไปแล้วจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า ร้านนี้กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนี่เราก็ได้ของมาเต็มตะกร้าแบบนี้นะคะ